อุ๊ย คู่รักจับมือฝ่าดราม่า เข้าพิธีวิวาห์แล้ววันนี้ กลายเป็นดราม่าร้อนแรงสะเทือนวงการบันเทิงสำหรับกระต่ายพรรณนิภา กับครูไพบูลย์แสงเดือน หลังจากที่ทั้งคู่ออกมายอมรับว่ามีลูกด้วยกันจริง ในขณะเดียวกันทางด้านครูไพบูลย์ก็ได้ชี้แจงประเด็นเรื่องอดีตภรรยาทีเดียวไปเลยด้วย แต่ทั้งนี้ก็มีแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจพร้อมติดตามผลงานพวกเขาต่อไป ล่าสุดวันนี้ 27 สิงหาคม 64 สตอรี่อินสตาแกรมของสาวกระต่าย มีการรีโพสต์สตอรี่จากรุ่นพี่ที่มาร่วมงานและเป็นช่างแต่งหน้าของเธอ จากภาพคล้ายเป็นพิธีผูกข้อมือ โดยทางด้านอินสตาแกรมของรุ่นพี่คนนี้ ได้มีการโพสต์ภาพแชทเมื่อวาน 26 สิงหาคม 64 มีข้อความระบุว่า พิธีมงคลสมรส พรรณนิภา หัวใจ ไพบูลย์ ตามด้วยที่จัดงาน พร้อมบอกว่าตื่นเต้น ต่อมาโลกออนไลน์ต่างแชร์คลิปจากติ๊กต็อก มีป้ายมงคลสมรสระบุชื่อทั้งคู่ด้วยจ้า ในขณะที่ครูไพบูลย์ก็ได้อัพสตอรี่เฟซบุ๊กเล่นติ๊กต็อกอัดคลิปคู่กับสาวกระต่ายสวีทมุ้งมิ้ง ซึ่งทางกระต่ายและครูไพบูลย์ยังไม่มีการโพสต์ภาพในงานวันนี้